ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up เดี๋ยวเรามาจัดเทียร์ลิสต์ของนักเตะ Team of the Season ชุดพรีเมียร์ลีกนะ แล้วก็มี EFL ด้วย แล้วก็มีตัวหญิงด้วย คือตัวมันเยอะมากครับ มัน 50 กว่าตัวเลยอะ คือผมก็คงอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะ พวกที่แบบว่าเรามองแล้วเรามองตากันแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันกากอะนึกออกไหมไอ้พวกตัวพวกนั้นผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมาก ส่วนตัวที่มันฝืนๆใช้เนี่ยก็คือจะแบบอะไรครับ คือแบบอาจจะข้ามๆไป เพราะว่ามันตัวมันเยอะไง ให้ผมมานั่งเจาะทุกตัวไม่ไหว จะเจาะแค่ตัวที่มันแบบน่าสนใจน่าสนใจแล้วกันนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มกันเลยครับนะ โอ้โหทำไมแม่งตัวแม่งเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ตัวแรกครับ เนื้อสวิเล่ โอ้โห แม่งโคตรเยอะเลย กูต้องเลื่อนมาไกลมากไอ้เหี้ย กระโปกหมาไปก่อนเลยครับ เนื้อสวิเล่นะ แบ็ค 4-4 ยุคนี้นะครับ แล้วก็น้องฉีกครับ น้องฉีกไม่มี playstyle วิ่งเลยไปครับ 4-4 คือถ้าเป็นตัวลุก 4-4 เนี่ย ผมตีให้เกรดต่ำไว้ก่อนเลยครับ ถัดมาครับมุลลิ้นไอ้เหี้ยไป กระโปกหมาแน่นอนอยู่แล้วครับมุลลิ้นนะไอ้เหี้ยอัลเลนเซนเตอร์ไอ้เหี้ยมี dead ball intercept บุยเซอร์ทองไป ไอ้เหี้ยสภาพเนี่ยนะผมรู้สึกว่าจอมันใหญ่เกินไปว่ะ อันนี้ประมาณนี้มองเห็นไหม ไม่มองเห็นเนาะแม่งเลื่อนไกลครับ <laughs> ตัวแม่งเยอะมาก <laughs> ตัวเยอะมากไอ้เหี้ย ใช่แล้วตัวกากเยอะมากครับนะถัดมาครับผมเขวเมนครับเขวเมนก็ 4-4 แถมกองหน้าครับไป เขวเมนนี่ ต่อมาสเตนฟิลนี่ผมว่าพอได้ ไม่ใช่พอได้ผมว่าฝืนใช้ได้ครับ playstyle ไม่ค่อยดีแต่อย่างน้อยก็ได้ weak foot 5แล้วก็ stat เนี่ยโอเคเลยครับจ่ายบอลก็ถือว่าจ่ายได้ด้วย stat โอเค stat ถือว่าสอบผ่านแต่ playstyle อาจจะกากนิดนึงมีแค่ปั่นทองที่โอเคนะครับผมนะถัดมาครับสตูลจิกนี่ผมว่าโอเคเลยกลางๆตัวนี้ไม่ถึงกับเก่งหรือว่า end game หรอกแต่ก็คือเป็นตัวใช้งานทั่วไปเลยครับใช้งานทั่วไปคือ weak foot 5ด้วยแล้วก็ AI เนี่ยไม่ได้เก่งมากเข้าบอลก็มีไม่ได้บอลแต่ playstyle ดีแล้วก็ stat ดีครับสตูลจิกนะตัวนี้ผมว่าผมชอบนะผมเล่นมาคือถ้าแบบไม่ได้มีงบเยอะใช้ได้เลยครับ แดเนียลฮาเมสนี่ต้องบอกว่า เอาจริงแม่งผมว่าแม่ง ไอ้เหี้ยมันอยู่คับคาบเก่งเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมันเกือบอีกนิดเดียวแล้วครับแดเนียลฮาเมสไอ้เหี้ยเสียดาย composure มันต่ำไปนิดนึงแต่แม่งเร็วชิบหายเลยครับโคตรเร็วเลยกด quick step คือแบบไอ้เหี้ยแบบออกตัวโคตรดีเลยแดเนียลฮาเมสไอ้นี่ผมว่า ตัวละ 60,000 ไปลองได้นะเว้ยผมว่าหลายคนน่าจะชอบทรงเนี้ยแบบซ้ายขวาไวๆแล้วก็แบบว่ามีความเร็วครับนะ ถัดมาครับผมฮาเมอร์เป็นปีกสายจ่ายบอลนะครับฮาเมอร์เป็นปีกสายจ่ายบอลแต่ก็เล่น CAM ได้นะ CDM นี่ผมว่าก็คงไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ ถ้าเล่นก็เล่นเป็น CM ดีกว่าครับสำหรับฮาเมอร์45ผมว่าฝืนใช้ได้ CM นะปีกนี่ไม่ work ปีกไม่ work ครับฮาเมอร์เหี้ย <laughs> กูอ่านถูกว่าแท็ฟฟอร์ดตัวนี้ผมว่า ฝืนใช้ได้แล้วกัน ผมยังชอบเสียวมากกว่าว่ะเหี้ยเอสทีผมให้อยู่ประมาณนี้ครับผมว่าสู้สตูลจิกไม่ได้ครับเอสทีโบจะเซียนนี่ผมว่า <laughs> แม่งตัวละ500,000นะเว้ย ผมว่าไม่ได้เก่งนะเว้ยจริงๆครับหน้ายังไม่สแกนเลยครับบอจะเซียนนี่คือ play style อะดี stat ก็โอเคแล้วก็55นะทุกอย่างลงตัวหมดนะครับแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันเก่งเลยผมไม่รู้สึกว่าแบบมันปั่นคมหรือว่ามันพลิ้วขนาดนั้นนะไอ้เหี้ยบ่อจะเซียนครับผมว่าอยู่ในเกรดที่แบบ ไอ้เหี้ยเกือบเก่งอะอยู่ประมาณเนี้ยไอ้เหี้ยอยู่แบบกลางๆอะแต่ไม่ขนาดนั้นครับจริงๆไอ้เหี้ยตัวละ500,000เปลืองตังค์ครับไอ้เหี้ยบ่อจะเซียนหน้าไม่ยังไม่สแกนด้วยซ้ำครับ ถัดมาจูเนียร์ฝีโปตัวนี้ผมว่าเก่ง ฝีโปผมได้มาแต่ผมยังไม่ได้ลองเลยฝีโปครับตัวนี้แอนติซิปาเต้เนี่ยของดีจ็อกกี้ของดีสำหรับแบ็กอินซิซีฟก็ได้ใช้บ้าง สำหรับแบ็กแต่ stat ดีมากฝีโปครับเร็วแล้วก็ defense ตั้ง95เนี่ยเหี้ย physical 93โคตรเยอะเลยครับไอ้เหี้ยเก่งแน่นอนฝีโปครับแล้วตัวมันแบบสแกนลงสแกนหน้าด้วยทานากะตัวนี้ผมก็ให้อยู่ในเกรดเก่งแล้วกันตัวนี้ play style ดีครับ ping pass long ball relentless แล้วก็ intercept ครับขอบคุณครับน้องครีมแทนแท็ฟฟอร์ด end game ได้ไหมได้ครับแท็ฟฟอร์ด end game เอาไปเลยครับนี่ครับแท็ฟฟอร์ด
ลีโอจัดไป 100 บาท
ขอบคุณครับ
ซัพพอร์ตกันเองไม่มีกลัว
ส่วนทานากะเนี่ย ผมว่าแม่ง คือเอาจริงๆนะผมว่าแม่งกลวงว่ะคือ play style อะดี skill move 4 weak foot 5แต่ stat ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเว้ยเกมรับอะไรอย่างเงี้ยดีจ่ายบอลดีครับแต่ค่ายิงก็ไม่มีนะเว้ยทานากะเหี้ยเอาจริงๆ stat ไปชนกับลีเซ่เนี่ยทานากะตอนนี้ตัวละ1.2 ล้านนะครับ stat ไปชนกับกาเวนเบิร์ดกับดีแคนลีเซ่เนี่ยเหนื่อยเลยนะครับไอ้เหี้ย ทำไมมันเหนื่อยจังวะ นี่กูเพิ่งจบไปลีกแรกเองนะเนี่ย EFL ครับ ถัดมาครับเป็นเบลติมอร์น้องเบลติมอร์แบ็กตัวหนาตัวนี้ผมว่าพอฝืนใช้ได้ครับด้วยความที่แบบว่าเป็นแบ็กแบบตัวหนา ตันๆแล้วก็พอมี def พอมีค่าเลี้ยงบอลจ่ายบอลอะไรให้ได้ใช้ก็ทั่วๆไปครับแบ็กรายละเอียดไม่ต้องเยอะหรอกขีนารายาดึตัวนี้ weak foot 5ครับ quick step ปั่นทองแล้วก็ take deep นะครับแต่ยิงไม่ค่อยดีตัวนี้แล้วก็มี defense ด้วยเป็นกึ่งกึ่งวิงแบ็กผมว่าฝืนๆใช้ได้เหี้ยขีนารายาดึอย่างน้อยก็ weak foot 5และ play style ดีครับ quick step ปั่นทองวิงแบ็กนะขีนารายาดึไอ้เหี้ย ถัดมาน้องไบร์ทนี่กระโปกหมาแน่นอนครับเซนเตอร์ตัวเท่านี้ผมใส่ไปเลยกระโปกหมาครับ ฟาวเลอร์ครับเป็นปีกแบบทรงแบบทื่อๆหน่อย weak foot 5 skill move 4 take deep ยิงแรงแล้วก็ incisive แบบจ่ายบอลได้แล้วก็ take deep ส่วนยิงแรงเนี่ยไม่ค่อย work ครับนี่ผมว่ากระโปกหมาครับฟาวเลอร์ไอ้เหี้ยกระโปกหมาครับ ถัดมาครับคลินตันนี่คลินตันตัวนี้เป็น CM CAM นะ แม่งเล่น LM ได้ด้วยครับ LW ด้วยเล่นปีกซ้ายได้เล่นกองหน้าได้ปั่นทอง ping pass quick step เหรอโอ้โหทรงมันเหมือนปีกมากกว่าว่ะ ST อาจจะไม่ work ครับทรงมันน่าจะปีกมากกว่าเป็นปีก weak foot 5นะ ตัวนี้ก็พอได้นะ playstyle แม่งดีอยู่ครับคลินตันนี่เฮีย ถัดมาครับน้องตูนเฮียน้องตูนนี่ผมว่าให้กระโปกหมาเลยครับ playstyle กากมากชิปทอง trickster แล้วก็มี quick step ที่ดีได้ 55เฮียแต่ stat ข้างในก็มีแต่ 90 ต้นๆครับ ถัดมาโรนัลดินโญ่หญิง กูขี้เกียจพูดเยอะเหี้ยกูเจ็บคอนะโรนัลดินโญ่หญิง ถัดมาแม็กกะบีแม็กกะบีผมว่าพอได้ครับนี่แบ็คหญิงนี่ผมว่าพอเล่นได้อยู่ whippet intercept แล้วก็ bruiser พอได้ครับบอนเซ่นี่ผมว่าพอได้เหมือนกัน ก็เป็นแบ็คธรรมชาติตัวนี้เป็นแบ็ครับด้วยบอนเซ่ครับผมนะ ถัดมาเลอทิซีเอเลอทิซีเอนี่เป็น CB เลยว่าเล่นแบ็คก็ได้นะครับผมเล่น RB ได้นะ มี Incisive Jockey Intercept แล้วก็ Anticipate นะครับผมนะ เป็นทรงแบบตัวรับเลยอ่ะ เป็นทรงแบบตัวรับจ๋าๆเลย แต่ว่าจริงๆ เอาไปเล่นแบ็คอะไม่ work ครับ เพราะ defense กับ pass เอ้ย โทษที passing กับ dribbling เนี่ยต่ำมาก คือหนักๆ คือมันเป็น stat แบบเซนเตอร์เลยอะผมว่าเต็มที่ก็ได้แค่ฝืนใช้ครับผมนะ ถัดมาครับนุสเคนนุสเคนนี่ผมลองแล้ว ผมว่า ก็ทั่วๆไป ผมว่าผมยังชอบเกโยโรมากกว่าอีกครับสำหรับนุสเคนนะ เป็นแบบสาย CDM แบบยิงไม่ดี ที่เหลือก็โอเคหมดครับ ผมว่าฝืนใช้ได้ครับ ผมยังชอบเกโยโรมากกว่าอีก ตัวนี้ผมชอบมาก มาริโอน่าครับ 5-4 ตัวนี้ผมชอบมากไอ้เหี้ย ราคาประมาณ 7-8 หมื่นไอ้เหี้ยมี take deep ติกิตะกะแล้วก็ปั่นทอง playstyle ดีหมดเลยครับ skill move 5 dribbling ดีมาก passing แล้วก็ยิงดีก็อาจจะไม่เร็วมาก ทรงแบบมิดยามะ เป็นแบบว่า ปีกทรงเทคนิคไม่ใช่ปีกวิ่งตัวนี้ เป็นปีกตัดเลี้ยงตัดเข้าในตัวนี้เก่งมากนะ หมดจังหวะ แล้วก็เหลือลุตโสครับลุตโส skill move 5 weak foot 4 ปั่นทองยิงแรงแล้วก็ take deep ครับผมนะ เป็นกองหน้าสายแบบเน้น dribbling แล้วก็ยิง ส่วนยิงแรงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบแต่ stat มันดีอยู่มันยิงคมมากเลย finishing เยอะแล้วก็shot power เยอะครับ ความเร็วก็โอเค 94 แต่เสียดายไหมมันควรจะมีplaystyle วิ่งหน่อยมันจะเก่งกว่านี้ครับนะ แล้วก็สุดท้ายครับลุคชอลุคชอนี่ผมพูดตรงนะ ไอ้เหี้ยเป็นกองหน้าหญิงทรงตัวใหญ่เป็น <laughs> คือจะพูดยังไงอ่ะเป็นกองหน้าหญิงสายเล่นบอลกลางอากาศ แต่ซึ่งถ้าเทียบสรีระกับตัวชายอ่ะมึงเล่นลูกกลางอากาศสู้ตัวชายไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ สอบไม่ค่อยผ่านแล้วกันนี้ยังดีที่stat มันสูงแล้วก็weak foot 5ครับผมนะ มาครับเซตสุดท้ายครับพรีเมียร์ลีกครับนะพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกนี่ผมหยิบ SBC ที่แค่น่าสนใจมาแค่2ตัวนะตัวอื่นกระโปงมากเอาจริงๆ SBC ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกระโปงมากๆเลยครับแทบทั้งหมดเลยนะ ขอเริ่มตัวแรกก่อนเลยครับบูโน่จีตัวนี้ก็เป็นสายปะทะนะบังบอลดีครับแล้วปะทะดีแล้วก็ ping pass ดีครับบูโน่จีครับ stat overall ก็กลางๆตัวนี้ก็ถือว่ายิงบอลดีในระดับหนึ่งนะบูโน่จีครับแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าคมกริบมากแต่ก็ถือว่าใช้งานยิงได้เป็น CDM CM อะไรอย่างนี้แต่ว่า play style เนี่ยกลวกมากทั้งบังบอลทั้งบุยเซอร์เลย ping pass เนี่ยดีผมว่าบูโน่จีได้ประมาณกลางๆแล้วกัน ใช้งานได้ผมว่าบูโน่จีไม่ได้วิเศษวิโสอะไร ถัดมาที่วาร์ดี้นี่ผมว่าแม่งไม่ค่อยไอ้นี่ว่ะด้วยความมันมี quick step แล้วไม่มี rapid เลยครับยิงแรงก็ไม่ค่อยได้ใช้ยิงเลียดนี่โอเคอยู่แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าอาจจะไม่ได้ทุกมุมครับถ้ามีปั่นทองเนี่ยจะเฟี้ยวกว่านี้เยอะเลยครับวาร์ดี้นะก็เร็วออกตัวเร็วครับมี quick step มันไม่มี rapid ไงถ้ากระชากสั้นๆในกรอบอย่างเงี้ยสวยครับแต่ว่าถ้าแบบว่าวิ่งยาวๆแทงวิ่งยาวๆเนี่ยไม่ค่อย work ครับยิงคมอยู่จ่ายบอลก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ความคล่องตัวก็ไม่ได้แบบเฟี้ยวมากเพราะว่า agility กับ balance ยังไม่ถึง 90 เลยครับนะสำหรับวาร์ดี้นี่เอาจริงๆนะผมให้ได้แค่กลางๆครับสำหรับกองหน้านะกองหน้าต้องเก่งกว่านี้ครับ เจอโดเจอด็อกบาอะไรก็เหนื่อยละนะวาร์ดี้ ถัดมาทาขอบสกีครับไปเลยครับกระโปงหมาก่อนเลยครับตัวแรกที่กองหลังยิงแรงบุย มิโตมะที่ผมว่าฝืนใช้ได้ครับแต่ไม่ได้เก่งอะไรก็เป็นแบบปีกสาย dribbling คล้ายๆมาริโอน่าแต่ว่า play style ไม่ดีแล้วก็ stat ไม่ดีเท่า มิเลนโควิดนี่ผมลองใช้แล้ว AI ครับจ้วงลมบ่อยมากไอ้เหี้ยมิเลนโควิดเฉยๆครับ โรบินสันก็ใกล้ๆกันครับ AI ตกไปแต่ว่า play style อะไรเงี้ยโอก็ใช้ได้เพราะว่า Team of the Season อะ play style กับ overall ส่วนใหญ่ก็สอบผ่านกัน วูดก็เหมือนกันครับวูดนี่กูต้อง <laughs> วูดนี่ใช้โอกาสเปลืองมากไอ้เหี้ยผมเล่นนี่คือใช้โอกาสเปลืองมากๆครับวูดไอ้เหี้ยนานๆจะคมทีแถม 4-4 อีกต่างหากครับ ถัดมาซาก้าปั่นทองเทปดิฟบังบอลทองครับบังบอลทองนี่โยนแทบจะโยนทิ้งไปเลยหาโอกาสใช้ไม่ค่อยเยอะครับส่วนเทคดิฟกับปั่นทองเนี่ยได้ใช้อยู่สำหรับปีกก็เป็นปีกตัดเข้าในยิงแล้วเล่นได้2เท้าจ่ายยัดเข้าในจริงๆเปลี่ยนบังบอลทองเป็น ping pass จะสวยกว่านี้เยอะเลยครับซาก้านะผมว่ากลางๆใช้ได้ครับ ไม่ได้เก่งอะไรมาก บูโน่นี่เอาจริงๆนะไอ้เหี้ยผมไม่ได้ คือไม่แบบมันถูกนะเว้ยแต่ผมแบบไอ้เหี้ยผมไม่ได้เอามาวางเพราะว่าผมเปิดมันได้บ่อยนะ <laughs> แต่มันเก่งนะคือถ้าเรื่องของความเป็น CAM อย่างเงี้ยเรื่องของการจ่ายบอลอย่างเงี้ยคือมันครบอะ ping pass incisive long ball คือตัวแบบตัวออกบอลเลยครับแล้ว defense มันก็พอมีให้ใช้แต่มันไม่ได้แย่งบอลเก่งหรอก มันแต่ว่า AI การจ่ายบอลมันเหนืออยู่ครับเหนืออยู่เหมือนพวกซีดานเลยเหมือนพวกเดอร์บอยเลยก็คือแบบว่าเวลากดสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยมันจะเห็น แบบว่าเวลามันวิสัยทัศน์ของมันอะ vision ของมันอะเวลาจ่ายบอลมันจะเหนือกว่าพวกตัวที่แบบว่าแบบแม่งไม่ได้มี AI passing อะ ถ้าอย่างบูโน่อย่างเงี้ยก็คือเหนือเลยครับตัวเอามายืน CAM เนี่ยคือตอบโจทย์เลยแต่ CM ผมว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น CAM อย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะกับมันสุดละ ถัดมาเคอเคสนี่ผมว่าเฉยๆครับไม่ได้โดดเด่นอะไรมากจากที่ใช้ก็ปะทะดีอยู่นะแต่ว่าถ้าเทียบกับเตโอพวก อีโวก็ยังเหนื่อยครับนะเทียบกับนูโน่เบนเดสนะยังเก่งกว่าครับ ขุนฮาตัวนี้มีปั่นทองยิงแรงแล้วก็ดูดบอลทองแต่ตัวนี้เชื่อป่ะไม่มี playstyle วิ่งเลยนะเว้ยก็คือเป็นกองหน้าแบบรับบอลแล้วก็จบสกอร์ครับตัวนี้ไม่มี playstyle วิ่งเลยเพราะฉะนั้นมิติมันน้อยครับจริงๆขุนฮาแต่ยังดีได้weak foot 5ถนัด2เท้าแล้วก็คมครับแล้วก็เร็วแต่ว่าไม่มี playstyle วิ่งเลยน่าเสียดายมาก ถัดมาครับอาโนครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนเฮียตัวนี้ผมว่าก็ใช้ได้ก็เป็นแบ็คทั่วไปแต่แอบช้าไปหน่อยเจอกับปีกยุคนี้ครับแอบช้าไปหน่อยสำหรับอาโนนะ ถัดมาแม็กอลิเตอร์โอ้โหตัวนี้ชอบมากอลิเตอร์นี่ชอบมากครับไอ้เหี้ยตัวละ100,000เก่งเกิน100,000ไปไกลครับอลิเตอร์ มี Anticipate ทองนี่ใช้ได้หลบ CDM ตีตะก้านี่ได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ ping pass นี่ก็ของดีครับแล้วมันจ่ายบอลได้หมดเลยนะ จ่ายทะลุช่องก็ได้จ่ายบอลยาวก็ได้ครับอลิเตอร์แล้วมัน2เท้าไง โคตรชอบเลย feel เหมือนแบบเดยองแห่งพรีเมียร์ลีกเลย ถัดมาลูอิสเกลลี่ตัวนี้ไม่เคยลองเหมือนกันว่ะไอ้แย่ตัวนี้คือแบบแทบแบบแทบอย่างว่าแต่ไม่เคยลองเลยไม่เคยเจอด้วยครับตัวเนี้ยมี intercept บังบอลทองกับ bruiser ทองก็เป็นทรงแบ็คนั่นแหละเป็นทรงแบ็คถามว่าเล่น CM CDM ได้ไหมก็เล่นได้นะแต่เรื่องของการจ่ายบอลนะมันจะไปสู้พวกนี้ไม่ได้แล้วซึ่งผมว่าจากตรงกลางเนี่ยต้องจ่ายบอลลำบากลำบากบ่อยครับเพราะฉะนั้นผมว่าแบ็คน่าจะเหมาะกับมันอยู่ถ้าอยู่ในเกรดแบ็คและ stat แบบเนี้ยผมว่ามันก็ดูเก่งครับเร็วแล้วก็ defense เยอะ physical เยอะด้วยแต่ถ้าไปยืนกองกลางผมอาจจะให้สักแค่กลางๆเทียบกับพวกตัวกองกลางธรรมชาติอย่างเงี้ยเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยมันจะไม่ดีเท่าแถม weak foot มันก็ไม่ดีเท่าด้วยนะ ถัดมาเสียวเสียวนี่ผมว่าใช้ได้ครับกลางๆมีเหวอบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามาตรฐานก็คือว่าโอเคเล่นได้ครับนะ สำหรับเสียวนะครับ ถัดมาครับพาวเมอร์ตัวนี้มีทีเด็ดตรง 55 แต่ stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วิ่งแอบช้าอยู่ครับแล้วก็ยังแอบทื่ออยู่มี take deep ดูบอลทอนแล้วก็ยิงเลียดเอาจริงเปลี่ยนยิงเลียดเป็นปั่นทองจะเหมาะกว่าสำหรับ CAM ครับแต่ก็ โอเคนะเล่นปีกคงไม่ไหวหรอกเพราะว่า มันไม่ค่อยเร็วแล้วมันค่อนข้างทื่อด้วยสำหรับพาวเมอร์ไป CAM น่าจะเหมาะกว่าครับแต่ถ้าไป CAM เนี่ยผมว่ามีดีกว่าบูโน่เล็กน้อยก็คือเรื่องของ skill move แล้วก็เรื่องของ dribbling แต่ที่เหลือถ้าเป็นพวก passing ลูกยิงอะไรเงี้ยผมว่าบูโน่น่าจะเดือดกว่าครับนะผมให้ใกล้ๆกันแล้วกันเป็นทางเลือกสำหรับคนเล่น skill move พาวเมอร์เนาะ ถัดมาครับซาลิบาซาลิบาได้ ping pass jockey แล้วก็ anticipate playstyle ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะเอาจริงครับ playstyle ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่มี ping pass เนี่ยก็ได้ใช้นะสำหรับเซนเตอร์ครับแต่ถ้าถามผมนะไปโดน aerial ดีกว่าไปโดนบล็อกทองดีกว่าพวกนั้นน่ะยังไงมันเหมาะกับเซนเตอร์มากอยู่แล้ว ping pass นี่มีแค่เงินก็เหลือเฟือแล้วครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กนะสำหรับซาลิบาแต่ว่าถ้าตรง stat อะไรเนี่ยก็คือผ่านหมดโหดหมดตัวนี้ผมว่าก็อยู่ในเกรดเก่งครับ ยังไม่ end game หรอก playstyle ยังไม่ผ่านเท่าไหร่ ถัดมาครับกราเบียลมาเยสกันตัวนี้ก็ผมว่าก็ให้ใกล้ๆสาลิบาครับก็เป็นสายปะทะ ถ้าเทียบกับซาลิบาก็เป็นตัวแย่งบอลถ้ากาเบรียลมาเยสกันก็จะเป็นสายปะทะ physical defense อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่าซาลิบาเล็กน้อยครับอาจจะช้ากว่าแต่ว่ามีบุยเซอร์ทองสไลด์ทองอธิสปาเต้ทองไม่มีเซนเตอร์แบ็กอาร์เซนอลไม่มี aerial สักตัวเลยเนาะ ถัดมาครับผมกาเวนเบดกาเวนเบดที่ผมว่าก็ใช้ได้ผมว่าให้เป็นเหมือนแม็กอลิสเตอร์แต่ว่าเป็นแม็กอลิสเตอร์ร่างแบบตัวใหญ่ สายดักบอลเน้นเรื่อง def มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนอลิสเตอร์นี่จะเหมือนเดยองก็คืออาจจะไม่ได้แย่งบอลแบบหูโคสัตแต่ว่า เรื่องจ่ายบอลเรื่อง dribbling เอาตัวรอดอย่างเงี้ยจะดีกว่าตัวมันเล็กด้วยแหละ ถัดมาฮาแลนด์ฮาแลนด์นี่ผมว่าเฉยๆครับไม่ใช่ quick step บังบอลทองแล้วก็ยิงแรงทองคือถ้าไม่ใช่ฮาแลนด์ไม่มีทางราคานี้แน่นอนนี่ <laughs> คือความเร็วก็โอเคนะไม่มี rapid ด้วยครับผมนะจ่ายบอลกากไอ้เหี้ยเลี้ยงบอลก็ไม่ค่อยดีครับนะความคล่องตัวต่ำแต่ยิงคมมากฮาแลนด์ก็มีทีเด็ดตรงยิงคมแต่จริงๆตัวอย่างฮาแลนด์อ่ะควรมี rapid ทองสักอันนึงจะเก่งมากเลยเช่นเดียวกับอีซักเนี่ยคืออย่างอีซักเนี่ยมี rapid ทองปั่นทองแล้วก็ยิงเลียดทองครับเนี่ยอย่างเถื่อนเลยไอ้เหี้ยยิงคมแล้วก็2เท้าด้วย weak foot 5แต่อีซักเนี่ยจะให้มันคล่องตัวก็คงยากครับเพราะตัวมันสูงโปร่งมากๆมันก็จะติดเรื่องของความคล่องตัวแต่ก็มันก็ feel เหมือนพวกแบบ ถ้าให้นึกภาพก็เหมือนพวกอองรีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม โดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเน้นบอลทางตรงอ่ะด้วยความมี rapid แล้วก็ปั่นทองยิงเด็ดเนี่ยก็คือเหมาะกับมันแหละครับอีซักนะแต่อาจจะไม่ได้ครบเครื่องมากจ่ายบอลอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ถัดมาดีแค่ลีเซ่ครับตัวนี้ก็คือ CDM จ๋าเลยแต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยยิงบอลได้แล้วตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันครับสำหรับ CDM นะตัวนี้สำหรับ CDM CM ก็เล่นได้แล้วเพราะมันยิงบอลดีแล้วมี ping pass ปังแต่ว่า play style มันกากเยอะไปหน่อยครับก็คือมีบังบอลกับ dead ball เนี่ยจริงๆมันไม่ค่อยจำเป็น dead ball ในทีมเรามีแค่ตัวเดียวก็พอแล้วครับถ้าไม่มีเลยแล้วดีแค่ไลซ์มีเนี่ยอันนี้ถือว่าดีแต่ถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ทับกันนึกออกไหมบังบอลก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นส่วน CM แต่จ็อกกี้กับ ping pass เนี่ยก็ถือว่าได้ใช้คือ play style มัน drop ไปหน่อยแต่ว่า stat อะไรเงี้ยผ่านหมดเลยครับ overall ผ่านหมด skill move weak foot ก็ดี skill move 4 weak foot 5ครับ ถัดมาครับโมฮัมเหม็ดซาร่า ซาร่าเนี่ย ยากเหมือนกันนะเฮียผมชอบตัว TY มากกว่าอีกนะเว้ยพูดจริงๆนะผมชอบว่าซาร่ามี rapid เนี่ยผมรู้สึกว่า rapid เนี่ยแม่งเถื่อนครับพวกตัวกองหน้าเก่งๆเนี่ยแม่งแทบจะมี rapid กันหมดทุกตัวเลยด้วยลองสังเกตดิตัวที่เราเล่นๆกันไหนเฮียแทบจะมี rapid กันหมดทุกตัวเลยครับเฮีย แต่ว่าพอเป็นซาร่าเนี่ยมันไม่มี rapid แล้วมันดันไปได้ทีเวลล่า ปั่นทองดูดบอลทองแล้วก็ incisive เนี่ย incisive เนี่ยสำหรับกองหน้าเนี่ยก็ได้ใช้นะเวลาเล่นหน้าคู่ชิ่งกับเพื่อนถ้าเล่นแต่ถ้าเล่นหน้าเดี่ยวอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดไปได้ส่วนดูดบอลกับปั่นทองเนี่ยของดีมากๆอยู่แล้วสำหรับกองหน้าครับทีเวล่าก็ดีเหมือนกันถ้าเป็นกองหน้านะแต่ถ้าเป็นปีกเนี่ยทีเวล่าจะต้องตัดไปเพราะปีกขวาเนี่ยทีเวล่าขวาไม่ได้อยู่แล้วทีเวล่ามันบังคับให้ใช้เท้าถนัดอย่างเดียวก็คือซ้ายครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตัดไปถ้ามึงเล่นปีกเนี่ยมึงจะเหลือแค่ดูดบอลทองกับปั่นทองครับ ซึ่งแม่งเซ็งเหมือนกันนะ ได้ไปเล่นกองหน้าน่าจะ work กว่าครับสำหรับซาร่า skill move 5 weak foot แต่ stat มันก็ดีมากๆนะไอ้เหี้ยแต่ผมพูดตรงๆเลยซาร่าดีได้กว่านี้ครับไอ้เหี้ย ผมว่ายังไงซาร่าก็ต้องมีไอ้เหี้ยมันต้องเก่งกว่านี้ end game อ่ะผมชอบตัว TY มากกว่าผมพูดตรงๆครับ ผมชอบตัว TY มากกว่าด้วยความมี rapid ทองมันเล่นง่ายกว่าเว้ยไอ้เหี้ย rapid ทองมันเล่นง่ายกว่าเยอะครับแล้วก็มีปั่นทอง Trickster เนี่ยแล้วแต่อย่างผมใช้อย่างเงี้ยถ้าผมเป็นคนใช้ Trickster อย่างเงี้ยก็จะคือจะชอบมากแต่ถ้าคนไม่ใช้เนี่ยก็คือจะไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับ Incisive กับดูดบอลทองหรอกเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนซาร่าเนี่ยผมว่า ถ้ายืนแบบยืนกองหน้าผมว่าถ้ายืนกองหน้าผมจะให้อยู่ประมาณนี้ครับเกือบละอีกนิดเดียวไอ้เหี้ยแต่ก็ยังขัดใจอยู่แต่ถ้าสมมติยืนปีกก็อยู่ตรงนี้แล้วกัน ส่วนสุดท้ายครับตัวเนี้ยไร้ข้อกังขาครับไอ้เหี้ยบล็อกทอง aerial ทอง anticipate ทอง long ball ทองถ้าเปลี่ยน long ball ทองเป็น intercept ทองมันเดี๋ยวมันจะโกงไปก็เอาเป็น long ball ก็พอแล้วครับไร้ที่ติแล้วครับวันได ไร้ข้อกังขาแล้วไอ้เหี้ยวันไดนี่คือผมว่าสุดๆแล้วไอ้เหี้ยแต่อย่างซาร่าอย่างเงี้ยผมมันยังไปได้อีกเลยมันยังไปได้อีกครับซาร่าอย่างน้อยขอ rapid ให้กูอันนึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะเอาดูดบอลทองออกก็ได้ไอ้ incisive ออกก็ได้ทีวราแต่ขอ rapid ให้กูอันนึงมันเหมาะกับซาร่ามากๆเว้ยเหี้ยพอออกตัวไปปุ๊บวิ่งไปปุ๊บแล้วไถชนกับกองหลังแล้วมันไม่เสียจังหวะแรกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคือมัน work กว่าเยอะครับมันยิงคมมากๆไงถ้าวิ่งไปถึงระยะนี่คือมันจบได้เลยครับซาร่าปั่นคมมากๆโอเคประมาณนี้ครับทั้งหมดเทียร์ลิสพรีเมียร์นะ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า